ห้า พัดลม Notebook งบไม่เกิน สองพัน บาท หมดปัญหา Notebook ร้อนจนเครื่องอืด ใช้เล่นเกม frame rate ไม่ตก render งานไม่มีสะดุด ตอนนี้เฟซคัดมาให้ทั้งดีไซน์เรียบๆมินิมอลยันไฟ อาร์ จี บี แบบตะโกนเอาใจสายเกมเมอร์ ไปวางแต่งตัวคอมก็ดีอยู่นะ จะมีรุ่นอะไรน่าสนใจบ้างนั้นกดไลค์กดติดตามไปโดนป้ายยาพร้อมกันได้เลยค่ะ รุ่นที่หนึ่ง Flydigi BS2 เป็นพัดลม Notebook ที่พาเฟสเข้าวงการเลยก็ว่าได้ เมื่อปีที่แล้วมีรีวิวตัว บี เอส หนึ่ง ไปผลตอบรับดีมาก แล้วในรุ่น บี เอส สอง ก็ถือว่าเป็นรุ่นอัปเกรดแบบ Minor Change สเปคส่วนใหญ่ก็ยังคงเดิมอยู่ แต่ว่าน้ำหนักเบาลงเย็นขึ้นอีก รองรับ Notebook ตั้งแต่ สิบห้าจุดหก นิ้วจนถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วเลย สามารถจะปรับความเร็วพัดลมได้ สี่ ระดับด้วยกัน รองรับสูงสุดถึง สามพัน รอบต่อนาที โดยแบรนด์เคลมไว้สามารถจะลดอุณหภูมิ ซี พี ยู และการ์ดจอรวมกันได้ถึง สามสิบหก องศามีโปรแกรมปรับตั้งค่าได้ รองรับฟีเจอร์ปรับความเร็วพัดลมอัตโนมัติตามความร้อนของ Notebook ได้อีกโคตรจะล้ำ จุดที่ปรับปรุงจาก บี เอส หนึ่ง หลักๆก็คือแถบกั้นกันตกด้านหน้ามันดู safe มากขึ้น ไม่ต้องห่วงเรื่องแถบกั้นจะเลื่อนลงมาเอง บริเวณด้านหลังมีตะแกรงกรองฝุ่นมาให้แล้ว สามารถจะถอดเอาไปทำความสะอาดได้ง่ายมากขึ้น ส่วนข้อควรรู้คือตัวพัดลมรองรับกำลังไฟ สิบ วัตต์ขึ้นไป เลยจำเป็นต้องใช้กำลังไฟที่สูงอย่าง พี ดี สิบแปด วัตต์ ถึงจะสามารถใช้พัดลมแรงสุดได้ แต่ตรงนี้เนี่ยก็สามารถจะใช้หัวชาร์จที่เพื่อนๆมีกันอยู่แล้วเนี่ยเสียบใช้ได้เลย แต่หากเสียบผ่านพอร์ต ยู เอส บี Notebook อาจจะจ่ายไฟไม่พอจนเปิดได้แค่ประมาณเบอร์หนึ่งเบอร์สอง หรือไม่ก็อาจจะไม่ติดเลยก็ได้นะคะในบางรุ่น แล้วอยากจะบอกว่าการดีไซน์ของเขาจะเน้นเป็นเรียบๆมินิมอลหน่อยเนาะสีขาว แล้วเดี๋ยวไม่นานนี้จะมีลาย Evangelion collab พิเศษมาด้วย ใครชอบแอนิเมะเรื่องนี้อยู่แล้วมารอติดตามกันได้ค่ะสำหรับราคาของรุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีรับประกันให้ด้วย หก เดือน แต่ถ้าเพื่อนๆมีงบเยอะกว่านี้ หรือใส่โค้ดลดนู่นนี่นั่น สามารถขยับไปที่ตัว บี เอส สอง Pro ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนั้นก็คือแรงจัดเย็นจัด เฟชมีทำรีวิวไว้ด้วย ลองเข้าไปรับชมกันได้ การใช้งานจะคล้ายๆกันนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพัดลมที่เฟชแนะนำมากๆ หากใครมาสอบถามว่าควรจะเลือกตัวไหนกันดี Flydigi ไว้ใจได้แน่นอน เฟชแปะพิกัดไว้ให้ที่ YouTube Shopping Tag มุมซ้ายล่างแล้วเรียบร้อย รุ่นที่สอง Nubwo เอ็น เอ็กซ์ เอฟ สอง เอาใจสายเล่นเกมด้วยไฟ อาร์ จี บี แบบฉ่ำๆในรุ่นนี้จะเต็มมีให้เลือกถึง เจ็ด โหมด รองรับ Notebook ตั้งแต่ขนาด เก้าถึงสิบเจ็ด นิ้วค่ะตัวนี้มาพร้อมกับพัดลมคู่ปรับความแรงลมได้ถึง หก ระดับ โดยแรงลมสูงสุดทำได้ หนึ่งพันสามร้อย รอบต่อนาที ด้านหลังมีพอร์ต ยู เอส บี มาให้ สอง พอร์ต ช่องแรกไว้เสียบเข้ากับ Notebook เพื่อดึงจ่ายไฟพัดลม ส่วนอีกช่องเอาไว้ชาร์จพวกหูฟังเมาส์หรืออุปกรณ์อื่นๆที่เราต้องการใช้งาน แล้วก็ยังมีที่วางโทรศัพท์มาให้ด้วย ความหล่อของรุ่นนี้คือเขามีจอให้เราดูว่าเราเปิดพัดลมเบอร์อะไรอยู่ ใช้โหมดไฟไหนอยู่ แล้วก็ราคาถูกมากทุกคน เจ็ ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วยังมีรับประกันให้ถึง สอง ปี เรียกได้ว่าใช้เอาคุ้มเลยนะคะ รุ่นนี้ก็หากใครสนใจเดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดเอาไว้ให้ รุ่นที่ สาม Llano V สิบสอง เป็น Laptop Cooler ที่เฟซรู้สึกว่าให้กลิ่นอายคล้ายๆกับ Flydigi เลยนะคะ ทั้งสเปคหน้าตาราคา เอาจริงชนกันได้เลยโดยตอนนี้ที่มีวางจำหน่ายมีถึง สอง สีให้เพื่อนได้ไปเลือกแต่งโต๊ะคอมกันค่ะ ทั้งสีดำและสีขาว ดีไซน์จะเรียบกว่ารุ่นที่แล้ว แล้วก็ยังมีไฟ อาร์ จี บี มาให้เช่นเคย ตัวนี้รองรับ Notebook ตั้งแต่ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว สามารถจะปรับแรงลมพัดลมได้ถึง สาม ระดับสูงสุด สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที แล้วการใช้งานก็ปรับง่ายมากๆผ่าน knob บริเวณด้านหน้านี้ได้ เรื่องของการทำความเย็นทางแบรนด์มีเคลมไว้สามารถทำความเย็นได้ถึง สี่สิบสี่ องศาภายใน เก้าสิบ วิ ตรงบริเวณด้านหลังมีฟิลเตอร์กรองฝุ่นมาให้แบบวงกลม แต่ข้อสังเกตอันนี้คือถ้าเกิดเราใช้ไปแล้วจนฝุ่นมันเขอะอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่เลยไม่สามารถจะนำไปทำความสะอาดเพิ่มเติมได้ แล้วก็เขามีขายแยกอยู่อันละประมาณ หนึ่งร้อย กว่าบาทด้วย ด้านของการใช้งานอื่นๆค่ะมีพอร์ต ยู เอส บี Type A มาให้ถึง สาม พอร์ต และ ยู เอส บี Type C อีก หนึ่ง พอร์ต เอาไว้ใช้เป็น hub เสียบ Receiver เมาส์ คีย์บอร์ด จะได้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้น แต่มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อสังเกตนะ แม้ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะทำความเย็นได้เร็ว แต่ก็ต้องแลกมากับเสียงที่ดัง แล้วความดังเนี่ยอยู่ประมาณ หกสิบห้า เดซิเบลเลย จังหวะที่ทำความเย็นเยอะมากๆ อาจจะน่ารำคาญอยู่ค่ะ ก็หากใครสนใจตอนนี้เขามีวางจำหน่ายอยู่ สอง แบบก็คือรุ่นที่ไม่มีไฟ อาร์ จี บี จะถูกลงหน่อยอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าต้องการไฟ อาร์ จี บี เพิ่มเงินอีกประมาณ สองร้อย แล้วก็ราคานี้ยังไม่รวมโค้ดลดต่างๆนะคะ ถ้าเกิดใส่โค้ดดีๆเนี่ยอาจจะเหลือประมาณ หนึ่งพัน กลางๆเท่านั้น น่าสนใจมาก เดี๋ยวเฟซจะแปะพิกัดไว้ให้ที่ YouTube Shopping Tag มุมซ้ายล่างค่ะ รุ่นต่อมา EGA Type CP สาม ถ้า Laptop Cooling ก่อนหน้านี้ยังไฟ อาร์ จี บี ฉ่ำไม่มากพอ ก็ต้องมาที่รุ่นนี้แล้วล่ะ เพราะได้ไฟทั้งเส้นรอบๆ ไฟตรงใบพัด แล้วก็มีเอฟเฟกต์มากถึง สิบ โหมด สามารถรองรับการใช้งานกับ Notebook ตั้งแต่ขนาด สิบ นิ้วจนถึง สิบเก้า นิ้ว มาพร้อมพัดลมถึง หก ตัว แบ่งออกเป็นพัดลมใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร สาม ตัว ได้ความเร็วสูงสุด หนึ่งพันสามร้อย รอบต่อนาที แล้วก็พัดลมเล็กขนาด เจ็ดสิบ มิลลิเมตร อีก สาม ตัว รอบพัดลมสูงสุด สองพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที เรื่องของการทำความเย็นก็ถือว่าใช้ได้นะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเป็นแผงอลูมิเนียม ช่วยกระจายความร้อนได้ดีอีกด้วย ในการควบคุมต่างๆ จะมีปุ่มพร้อมกับบอกสถานะมาให้สามารถจะปรับความแรงได้ถึง หก ระดับ แล้วก็ยังมีที่วางมือถือมาให้ด้วยคล้ายๆกับรุ่นของ Nubwo ส่วนฝั่งด้านข้างค่ะ ให้พอร์ต ยู เอส บี เอ มา สอง พอร์ต เสียบใช้ไฟจาก Notebook ได้เลย สำหรับข้อสังเกตรุ่นนี้นะ ก็น่าจะเป็นการเปิดเบอร์ที่แรงสุดเสียงก็จะดังตามไปด้วย แล้วก็น้ำหนักของตัว cooling นี้อยู่ประมาณ หนึ่ง กิโล ไม่เหมาะกับการพกพาสักเท่าไหร่ พยายามหาที่ให้น้องแล้วก็ตั้งไว้แบบนั้นเลยจะดีมากกว่า แล้วก็ราคาของเขาอยู่เพียงแค่ เจ็ด ร้อยสามสิบเก้า บาท มีรับประกันให้ สอง ปีแน่ ก็ลองเอามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกกับคนที่ชอบไฟ อาร์ จี บี เนาะ และส่งท้ายคลิปนี้ด้วย GOOJODOQ Cooling Bracket Hollow Out สี่รุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะดูสไตล์ gaming ใช้จริงจังไปเยอะแล้ว เอารุ่นที่มันดูมินิมอลมาเป็นตัวเลือกกันบ้างดีกว่า ก็สำหรับในรุ่นนี้จะมีถึง สอง สีให้เพื่อนได้เลือกนะคะ ก็คือสีเงินและสีเทา ดีไซน์จะเน้นเรียบๆ clean clean วัสดุเป็นเหล็กผสมกับคาร์บอนมีความแข็งแรงสูง รองรับการใช้กับ Notebook ตั้งแต่ขนาด สิบ จนถึง สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว ใบพัดเป็นขนาด สิบสอง มิลลิเมตร รองรับความเร็วสูงสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาที นอกจากที่ดีไซน์เขาจะมินิมอลแล้วเนาะ อย่างที่บอกไปว่าความแข็งแรงอะรุ่นนี้รองรับน้ำหนักได้ถึง สิบ กิโลเลยนะคะ แล้วก็ตัวฐานสามารถจะหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ตอนที่เราใช้งานอยู่เนี่ย เราสามารถจะหมุนจอให้กับเพื่อนร่วมงานดูก็ได้ หรือจะจัดตำแหน่งอะไรต่างๆ ให้เข้ากับการใช้งานของเรา อันนี้ก็จะสะดวกมากกว่า แล้วก็ยังสามารถจะพับแล้วก็พกพาไปข้างนอกได้ด้วย เพราะความหนาของตรงนี้เพียงแค่ สามสิบแปด มิลเท่านั้น รู้สึกว่าใครที่ใช้อย่าง MacBook MacBook Air อันนี้คือตอบโจทย์มากๆนะคะ เพราะดีไซน์มันดู clean clean มินิมอล โดยราคาของเขาอยู่แค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นถูกมาก ถูกที่สุดในบรรดาทุกรุ่นในคลิปนี้แล้ว เฟซแปะพิกัดไว้ให้แล้วเรียบร้อยลองไปดูกันได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ ห้า พัดลม Notebook ที่เฟซหยิบมาแนะนำกันในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ คือแต่ละรุ่นก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยเป็นของตัวเองแหละเนาะ ทีนี้ก็ต้องไปดูแล้วว่าเพื่อนๆอ่ะอยากใช้งานแบบไหน จัดโต๊ะคอมประมาณไหน ใช้ Notebook ขนาดเท่าไหร่กันอยู่ ก็ลองเก็บไปตัดสินใจกันดูนะคะ แต่จากที่ลองมาเนี่ยเฟซให้ GOOJODOQ ก็น่าสนใจ ถ้าเอาแบบแบรนด์ดีหน่อยก็ขอยกให้ Flydigi อันนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องของแบบพัดลมอยู่แล้ว หรือใครมีรุ่นอื่นอยากจะแนะนำกันอีกก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถจะกดผ่าน YouTube Shopping Tag กันได้นะ มันจะมีโค้ดลับพิเศษด้วย จะได้ลดเยอะๆเลย แล้วก็ก่อนจะจากกันไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง FreshZ ของพวกเรากันด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย